สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Mcford Channel นะครับวันนี้แม็กก็อยู่กันที่โชว์รูม Ford พระประแดงนะครับวันนี้มีรถนะครับรุ่นขายดีเลย DBL XL Plus ครับเป็นรุ่น 4 ประตูนะครับรุ่นยอดนิยมอีก 1 รุ่นนะครับที่ลูกค้านำไปใช้กันนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ 405 แรงบิดนะครับ เดี๋ยวก่อนรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ มารับชมกันเลยครับว่า DBL นะครับ XL Plus คันนี้แต่งอะไรกันเข้าไปบ้าง เริ่มมาที่กระจังหน้าเลยฟอนต์ FORD นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำตัดสีแดงหล่อๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟ LED 3 ดวงนะครับ สีส้มนะ อันนี้คุ้นตากันอยู่แล้ว หรือเรียกกันว่ากระจังหน้า F150 นะครับหรือว่า Raptor นั่นเองนะครับ ด้านบนเลยนะครับ ด้านบนก่อนสกู๊ปทรงฟิตนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัดสีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะ เป็นรูป แรดนะครับ อันนี้ลูกค้าจะเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นม้ามะแตงเป็นแรดนะครับ หรือว่ากระทิงนะ เอาที่ลูกค้าต้องการเลย อันนี้เราแปะเฉยๆนะไม่มีการเจาะแต่อย่างใดลอกออกได้นะครับ ไม่มีผลต่อตัวรถนะครับแปะเพื่อความสวยงามนะครับ ไฟหน้ากันบ้าง ไฟหน้านะครับเป็นไฟ C-clamp นะครับ อันนี้เป็นไฟหลอดหรือไฟไส้นะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเป็น multi reflector แบบ LED นะ อันนี้เป็นไฟหลอดไฟฮาโลเจนนะครับ ใส่ครอบไฟหน้ามาทำให้รถดูหล่อนะครับ เติมคิ้วให้เขารถจะดูมีมิติขึ้นนะครับ ในโคมเขาจะมีไฟหรี่นะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันนะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหลอดนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากติดเราติดให้นะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เลย มาที่กันชนหน้านะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เว้นช่องตรงกลางนะครับ ที่เว้นเรียกว่าอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ มาพร้อมห่วงลากจูงนะครับ ฝั่งผู้โดยสาร1ห่วงนะ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ จะมีพลาสติกกันหินดีดกันน้ำดีดกันโคลนดีดให้ด้วยนะครับ มาดูด้านข้างตัวรถกันบ้าง ซุ้มล้อนะครับขนาด 3 นิ้วแบบขนาด 6 นิ้วแบบปักหมุดนะครับ ตัวนี้นะลูกค้าก็เลือกได้แบบเรียบหรือแบบปักหมุดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับนะมาพร้อมกับโช้คอัพ twin tube นะเป็นหน้า disc นะครับหลัง drum นะครับพร้อมคีบระบายความร้อนนะครับมาดูด้านล่างกันบ้างแม็กหล่อๆนะครับแม็กเป็นลายมาเวลนะครับ เรียกว่าจับคู่มากับยางมอนสเตอร์นะครับ265 70 R16 ครับหล่อลงตัวและน่าใช้มากๆด้วยนะครับ แก้มข้างนะครับโลโก้โครเมียมเทอร์โบนะครับหรือว่าเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะเป็นซิงเกิลเทอร์โบตัวนี้นะครับระบายความร้อนได้จริงนะเราไม่ได้แปะหลอกๆนะระบายความร้อนได้จริง กระจกมองข้างนะครับจะเป็นกระจกแบบพับมือนะมาพร้อมกับไฟ LED นะครับตัวนี้นะไฟเลี้ยว สีส้มนะครับแล้วก็ด้านในนะครับจะสามารถพับได้นะครับอันนี้ปรับได้นะด้านในก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ ให้คุณกุญแจก่อนกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะแต่ว่าก็ยังเป็นกุญแจไขอยู่นะครับเห็นไหม ก็สามารถนำไปเปิดสตาร์ทรถได้นะครับฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะอันนี้เลือกเปอร์เซ็นต์ได้40 60 80นะครับตามที่ลูกค้าเลยแม็กติดให้นะครับ กันศาสตร์นะครับ4ประตูเลยของแท้ของฟอร์ดเรานะครับลูกค้าเลือกได้ติดไม่ติดด้านบนจะมีราวหลังคาเห็นไหมครับหล่อเลย คล้ายจะเป็น Wildtrak อยู่แล้วตัวนี้เราแปะเข้าไปนะครับแปะเพื่อความสวยงามนะอย่าไปใช้งานจริงนะครับหลุดนะครับเราไม่ได้ทำการเจาะแต่อย่างใดเลยอีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าใส่เพิ่ม เบ้ารองมือ <coughs> โอ๊ย เบ้ารองมือเปิดนะครับอันนี้ก็ เลือกได้นะครับรถไม่เป็นรอยเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลย ลูกค้าท่านไหนอยากจะติดเราติดให้นะครับสติกเกอร์ กระทิงเลยครับหล่อๆแบบนี้เลยเลือกสติกเกอร์พูดถึงสติกเกอร์นะครับมีให้เลือก 3-40 แบบเลยหรือว่าลูกค้ามีลายเอามาให้แม็กดูได้นะครับเดี๋ยวแม็ก จัดการให้นะครับบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ roll bar เหล็ก GT Outlander ที่กำลังเป็นที่นิยมในช่วงนี้นะลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะใส่แบบแขนสั้นหรือแขนยาวนะครับอันนี้ใช้งานได้จริงแข็งแรงทนทานไม่ได้ทำการเจาะแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ พูดถึงด้านล่างกันบ้างตัวนี้ข้างหลังนะครับจะเป็นดรัมเบรกอย่างที่แม็กบอกนะครับมาพร้อมกับโช้คไขว้นะครับที่เป็นโช้คที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะ มาระบบการสะเทือนเขาจะเป็นแหนบแผ่นบางทั้งหมด4เส้นนะครับบน3ล่าง1นะตัวนี้นะทำให้รถวิ่งดีมากๆนะครับบนท้องถนนนะยึดติดท้องถนนได้ดีมากๆเลย บันไดข้างตัวรถในรุ่นนี้จะยังไม่มีให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูนะครับเราแก้ปัญหาให้ลูกค้ายังไงนะมาดูท้ายกระบะกันบ้าง ใส่ครอบไฟท้ายมาให้นะครับพร้อมกับไฟหลอดหรือไฟไส้นะอันนี้ลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนได้นะแต่ว่าเราแต่งให้ก็จะหล่อแบบนี้เลยนะครับ ท้ายกระบะนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ตรงมือเปิดนะครับแล้วก็โลโก้ฟอร์ดที่สาดโคนมาตั้งแต่ ข้างตัวรถนะครับยันท้ายรถเลยนะครับ โลโก้ฟอร์ดนะครับที่มีให้แล้วก็ ปั๊มเรนเจอร์นะครับลูกค้าติดสติกเกอร์เพิ่มนะครับทำให้ดูหล่อและดูชัดเจนมากขึ้นนะครับอ่ะมาถึงจุดที่แม็กบอกนะครับ ปกติในรุ่นนี้มันจะไม่มีกันชนท้ายนะครับหรือว่าบันไดข้างให้ลูกค้า บอกว่าอยากจะไว้ใช้เหยียบหรือก็ขึ้นรถ แม็กใส่กันชนท้าย GT Outlander ให้นะครับจะมีที่เหยียบด้านข้างด้วยนะครับเป็น กันชนท้ายเหล็กนะครับพร้อมกับห่วงลากจูน2ห่วงนะครับมาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนหล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยอย่างอะไหล่ด้านล่างนะครับเราก็มีให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนิดนึง โอเค ตัวนี้นะครับพอใส่ liner ให้ลูกค้าแล้วนะครับท้ายกระบะก็จะกว้างขนาดนี้เลยนะลูกค้า บรรทุกของได้หนักๆเลยนะครับเกิน1ตันขึ้นไปแน่นอนนะแล้วก็สามารถทำงานบนรถได้ด้วยเพราะว่าตัวรถเรานะครับขยายฐานล้ออีก50มิลลิเมตรนั่นเองนะครับโอเคมาดูด้านในกันบ้าง ความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสิ่งที่ได้มาในรุ่น4ประตูนะครับห้องโดยสารนะครับ เบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับแม็กเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้าเลยนะครับพร้อมกับเดินด้ายสีแดงด้วยนะครับ ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ มาที่ด้านหน้านะครับสิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามา คอนโซลนะครับดีไซน์แบบใหม่นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเฉพาะฟอร์ดเรานะครับหน้าจอกลาง 10.1 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync 4A นะครับเช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้สตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับเช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับแล้วก็แอร์เป็นแอร์ปรับแอร์หมุนนะครับ จะมีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะครับ Type C กับ USB ที่มีให้หัวเกียร์ธรรมดานะครับหัวเกียร์แบบสั้น6 speed นะครับแล้วก็เบรกมือมีให้มาดูกันที่พวงมาลัยบ้าง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับฝั่งซ้ายจะมีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสั่งการด้วยเสียง ฝั่งขวานะครับจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันรองรับหน้าจอด้านหลังขนาด 8 นิ้วนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกไปกุญแจแบบไขนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง น่าจะถูกใจลูกค้าที่กำลังมองหารถ4ประตูนะครับราคา 802,000 บาทนะครับเป็นยังไงบ้างนี่ดูหล่อมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังจะมองหารถ4ประตูไปใช้งานนะครับและขับเกียร์ธรรมดานะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับวันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับแม็กก็ฝาก DBL XL พัดคันนี้ด้วยนะครับสนใจนะครับอยากออกรถหรือว่ารีบใช้รถนะครับทักมาสอบถามแคมเปญและโปรโมชั่นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของแถมชุดแต่งนะครับส่วนลดหรือว่าดอกเบี้ยนะครับทักกันเข้ามาได้เดี๋ยวแม็กดูให้นะครับแล้วก็ทิ้งเบอร์นะครับเบอร์โทรนะครับไว้ด้านล่างคลิปนะแล้วก็ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปเดี๋ยวแม็กจะรีบติดต่อกลับไปยังไงวันนี้ฝาก DBL X Plus สีน้ำเงินคันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ